กระสุนควัน จำนวนหนึ่งชุด การปฏิบัติของส่วนอื่นไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
การปฏิบัติของฝ่ายพลเรือนครับ อยู่ในขั้นตอนการเคลื่อนย้ายอพยพประชาชนมายังตำบลรวบรวมพลเรือน
หกสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที ได้รับความเสียหาย และมีราษฎรได้รับบาดเจ็บ กู้ภัย อบจ.ปางมะผ้า ได้ไปช่วยเหลือปฐมพยาบาล นำส่งส่วนสนับสนุนส่วนหลัง ณ กอร่วม
ปกครองอำเภอปางผ้าครับ
ครับอำนวยการและสั่งการให้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาลนะครับ เข้าไปที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือผู้ที่รับบาดเจ็บในขั้นต้นนะครับ พร้อมสนับสนุนที่เกิดเหตุและเตรียมพร้อมณที่ตั้งครับ
ปางผ้าครับ
เฝ้าติดตามสถานการณ์นะคะและและในฐานะผู้บังคับบัญชาส่วนพยาบาลสั่งการให้อบตปางมะผ้าและลงรพสต ปางมะผ้าจัดเจ้าหน้าที่และรถพยาบาลเข้าสนับสนุนค่ะ
ครับชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่สามหนึ่งสองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนที่แยกหนึ่ง นะครับ ให้ความช่วยเหลือเยียวยา บำรุงขวัญด้วยการปฏิบัติการจิตวิทยา
ประชาชนกลับภูมิลำเนา ขออนุญาตเรียนเชิญที่ทำการปกครองอำเภอปางผ้าครับ
เริ่มจากหมู่บ้านที่ไกลสุดก่อนครับหมู่บ้านปาง
ถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินจริงๆต้องพิจารณาสองเส้นทางคือเส้นทางอพยพเส้นทางหนึ่ง เส้นทางเคลื่อนทางยุทธวิธีต้องอีกเส้นทางหนึ่ง หรือถ้ามันไม่มีมันจำกัดจริงๆก็จะต้องมีเวลา เวลานี้
ในวันที่ สิบห้า แล้วก็สิ้นสุดลงในวันที่ สิบหก นะครับ ใน สิบแปด บงการเนี่ย จะต้องมีปฏิบัติการ ทางยุทธวิธีทางทหาร ร่วมกับฝ่ายพลเรือน นะครับ ในเหตุการณ์จริง ถ้าเป็นไปตามที่ฝึก สถานการณ์ก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นนะครับ ในการฝึกขณะฝึกเนี่ย
ครั้งนี้ ซึ่งมันเป็นการต่อยอดของสมชอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ลงมาสู่ในพื้นที่ที่จริงและได้เห็นภาพที่ grouping ที่ชัด สามารถไปต่อยอดกับการบริหารวิกฤตการณ์การจัดประชุมการจัดฝึกซ้อมนะครับ ซีเมก นะครับ ซึ่งเป็นระดับชาตินะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยผมจะเห็นน้อยมาก ส่วนมากจะไปเห็นเป็นภาพใหญ่ๆไปเลยนะครับ ทีนี้ในข้อเสนอแนะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะ ครับที่เอ่อ ทางแม่ฮ่องสอนนะครับได้จะมีการป้องกันเรื่องของโควิดในในบรรจุอยู่ในในในแผนฝึกซ้อมนะครับตามบัญชาของท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับในฐานะที่เป็นประธานการเตรียมพร้อมแห่งชาตินะครับ เพื่อที่อยากจะให้เห็นว่าโอเคอยากจะให้มีการเผยแพร่ก็ ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโควิดการป้องกันโควิดนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ที่ฟังมานะครับทั้งแผนภูมิแล้วก็วันนี้ทั้งตารางประสานสอดคล้องนะครับเห็นว่าโอเคมันครอบคลุมและชัดเจนพอสมควรแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมานะครับกับสถานการณ์จริงขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับว่าหนึ่งเราสามารถที่จะบริหารจัดการภายใน